แหมก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เดี๋ยวเรามาพักเรื่องหุ้นนะแวะมาที่ทองคำสักนิดหนึ่งฮะ
ครับ
หลังจากที่เมื่อคืนนี้ราคาทองคำในตลาดโคเมกก็ปรับตัวลดลงไปนะฮะเกือบเกือบสามสิบเหรียญนะครับแล้วก็มีความชัดเจนเรื่องของการจ้างงานของภาคเอกชนของสหรัฐอเมริกาที่เพิ่มขึ้นก็เรียกว่าสูงกว่าที่มีการคาดการไว้นะครับแล้วก็มีอีกเรื่องก็คือชัดเจนออกมาเช่นกัน เก้าต่อสอง เรื่องของผลการประชุมเฟดนะให้คงอัตราดอกเบี้ยไอ้ตรงนี้จะมีผลต่อทองคำต่อนับจากนี้ต่อไปหรือไม่อย่างไรนะครับเราไปกันที่คุณวรุษรุ่งขำนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดนะครับสวัสดีครับคุณวรุษครับ
สวัสดีครับคุณธนชัยสวัสดีครับคุณสุภชัยครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับแหมคุณวรุษครับดูแล้วเมื่อคืนก็ชัดเจนนะเรื่องของตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาของภาคเอกชนของสหรัฐอเมริกาแล้วก็เรื่องของผลประชุมของเฟดออกมาเอ่อทองคำเนี่ยโอเคละเมื่อคืนก็ย่อลงตัวลงไปแต่ว่าณนับจากนี้ต่อไปเนี่ยทองคำเป็นณเอ่อณแนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับคุณวรุษ
ครับอืม
ครับต้องบอกว่าทองคำเนี่ยเอ่อตอบรับในเชิงลบนะครับต่อผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ
อืม
แล้วเราก็เริ่มเห็นภาพของทองคำในระยะสั้นเนี่ยแกว่งตัวในกรอบในทิศทาง sideway down นะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยการลดระดับสูงสุดแล้วก็ลดระดับต่ำสุดของทองคำในระดับรายวันลงเนี่ยทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำมีโอกาสซึมหรืออ่อนตัวลงต่อได้
อือฮึ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากราคาทองคำลงมาค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ใกล้กับโลของเดือนมิถุนายนในโซนระดับ
อือฮึ
สามพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูกันจริงๆนะครับระดับต่ำสุดของเดือนมิถุนายน สามสองสี่เจ็ด ระดับต่ำสุดของเดือนกรกฎาคมซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับอยู่
ครับ
สามสองหกแปด ซึ่งถือว่าระดับราคาเนี่ยถ้าไม่ได้มีการโลหรือทำระดับต่ำสุดใหม่จากเดือนก่อนหน้า
อือฮึ
ก็ยังมีลุ้นภาพของตัวราคาทองคำในระยะกลางเนี่ยหรือในระดับรายเดือนเนี่ย
ครับ
มีภาพของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway ถึง sideway up นะครับ
อือฮึ
อย่างไรก็ตามเรามองว่าในระยะสั้นนะครับเนื่องจากผลการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจในช่วงสายของวันนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์ตลาดโดยการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ซึ่งก่อนหน้านี้ตลาดมองว่าญี่ปุ่นจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
อือฮึ อือฮึ
การที่ญี่ปุ่นตรึงดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ก็เลยทำให้ bond yield หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรเริ่มอ่อนตัวหรือเริ่มย่อตัวลงครับ
อืม
ทองคำก็เลยเด้งกลับหรือเลย rebound กลับนะครับ
ครับ
แต่จังหวะที่ทองคำเด้งกลับหรือ rebound กลับเนี่ยอาจจะต้องจับตาแนวต้าน สามพันสามร้อยห้า เหรียญ
อืม
สามพันสามร้อยสามสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออน
อือฮึ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยทองคำพยายามแกว่งขึ้นไปหรือทดสอบแล้วยังไม่สามารถ
อือฮึ
breakout หรือผ่านได้นะครับ
ครับ
ถ้าทองยังไม่ผ่านระดับดังกล่าวเราแนะนำแบ่งขายออกมาก่อน
อือฮึ
แล้วรอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาแล้วค่อยทำการเข้าซื้อที่กรอบแนวรับด้านล่างนะครับ
ครับ อือฮึ
ทางนี้เนี่ยวันนี้เงินบาทมีการอ่อนค่าขึ้นมาด้วยนะครับเคลื่อนไหวอยู่แถวๆระดับ
ครับ
สามสิบสองบาทหกสิบแปด สตางค์ถ้าแบ่งทองไทยออกขายเนี่ยก็จะได้ในระดับราคาที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าได้บาทหนุนทองไทยเนี่ยประเมิน
อือฮึ
ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามแนวรับที่อยากจะให้พิจารณาเข้าซื้อ สามพันสองร้อยหกสิบแปด สามพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ก็คิดเป็นทองไทยประมาณ ห้าหมื่นหกร้อย ห้าหมื่นสามร้อย บาทต่อบาททองครับ
อืม นะครับ
ครับผมครับครับครับอย่างในระยะสั้นเองเนี่ยมันมีโอกาสมาที่ถ้าเกิดว่าดูแบบเป็นค่าบาทอย่างเงี้ยเป็นไอ้ทองคำเนี่ยดูเป็นค่าบาทเนี่ยที่จะหลุดห้าหมื่นบาท
ครับ
ครับเอ่อมีโอกาสนะครับทางนี้เนี่ยถ้าค่าเงินบาทเริ่มมีสัญญาณของการกลับมาแข็งค่านะครับ
อืม อืม
ตอนนี้เนี่ยเรารอลุ้นอยู่ว่าอัตราภาษีระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์หรืออยู่ในเรทเท่าไหร่
ครับ
ซึ่งมีกระแสข่าวลือนะครับว่ารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เนี่ยแอบรู้เรทมาแล้ว
อืม ครับ
อืม
แต่
<chuckles>
เอ่อประเด็นหรือปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยเริ่มอ่อนตัวหรือเป็นลักษณะของ
ครับ อืม
อืม
การย่อตัวลงมานะครับ
อือฮึ
ประเด็นดังกล่าวหรือประเด็นอัตราภาษีเนี่ย
ครับ
นักลงทุนยังมองว่าถ้าอยู่ในเกณฑ์ระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ลงมานะครับก็อาจจะไม่ได้กดดันในทิศทางตลาดหุ้นไทยมากนัก
อือฮึ อืม
และค่าเงินบาทเนี่ยก็มีโอกาสกลับมาแข็งค่านะครับ
ครับ
ซึ่งเรามองว่าบาทเนี่ย
อือฮึ
วันนี้เนี่ยอ่อนค่าค่อนข้างมากแต่ถ้าแข็งค่ามาอยู่ใกล้ๆกับระดับ
อืม
สามสิบสองบาทสี่สิบสตางค์นะครับ
ครับ
ก็อาจจะเห็นทองไทยเนี่ยอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้
อือฮึ
กับระดับ ห้าหมื่น บาทกับบาททองคำก
อืม
็ถือว่าเป็นโซนแนวรับที่ค่อนข้างดี
ครับ
ในส่วนของโซนที่น่าสนใจในส่วนของการเข้าซื้อ
อือฮึ
เพราะว่าทองไทยเนี่ยก็ยังประเมินกรอบการเคลื่อนไหว
ครับ
กรอบด้านล่างเนี่ยอยู่ในโซนประมาณ ห้าหมื่น หรือต่ำกว่า
อือฮึ
ห้าหมื่น เล็กน้อยครับแล้วก็กรอบด้านบนเนี่ยอยู่ประมาณ
อืม
ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ถึงระดับ สองหมื่น อ่าขอโทษครับ ห้าหมื่นสองพัน ถึงระดับ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ
ครับ
ก็ยังถือว่าเป็นกรอบด้านบนที่ยังลุ้นที่จะเห็นจังหวะของทองไทยเนี่ยเหวี่ยงหรือแกว่งตัวขึ้นไปทดสอบระดับดังกล่าวครับ
อือฮึ อืมนะครับ
ครับอืม
ครับ คุณวรุษถ้าดูในแง่ของภาพรวมกันบ้างอย่างกรณีของเรื่องของเฟดเองก็ชัดเจนออกมาแล้ว แล้วก็เออถ้าดูจากทิศทางของเฟดเนี่ยครั้งนี้ก็เสียงแตกนะฮะ เก้าต่อสอง เนี่ย ไอ้รอบหน้าก็หลายคนประเมินกันว่า
ครับ
เอ๊ะ อาจจะต้องลดละรอบหน้าเนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าออกมาอย่างนั้นเนี่ยทองคำประเมินอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ครับต้องบอกว่าถ้าเราดูการโหวตจริงๆเนี่ยตลาดคาดอยู่แล้วนะครับว่าอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในครั้งหน้า
อือฮึ ครับ
แต่ตลาดลุ้นต่อไปอีกครับว่าตลอดทั้งปีเลยเนี่ยก็คือเหลือการประชุมสามครั้งนะครับใน
อือฮึ ครับ
ในเดือนกันยาตุลาแล้วก็เดือนธันวาคมเฟดจะมีการปรับลดดอกเบี้ย
ครับ
ถึงสองครั้งหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดมองครับว่า
ครับ อือฮึ
ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจากการเปิดเผยรายงานการประชุมนะครับส่งสัญญาณเอาไว้หรือบอกทุกคนเอาไว้ว่าปีนี้เนี่ยจะลดดอกเบี้ยสองครั้งนะครับ
อือฮึ ครับ
แต่พอท่าทีอันแข็งกร้าวของประธานเฟดคุณโจโรมพาเวล
อืม
มีการบอกว่าเดือนกันยายนเนี่ยไม่ลดนะครับ
อืม
ตลาดกลับมาปรับลดการคาดการณ์ว่าอาจจะเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเหลือเพียงแค่หนึ่งครั้งในปีนี้เท่านั้นครับ
อือฮึ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันในส่วนของตัวทองคำ
ครับ
และหนุนดอลลาร์ให้มีการแข็งค่ามากครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าการประชุมในปีนี้เหลือทั้งหมดสามครั้งตลาดก็มองนะครับว่าถ้าภาพความเสี่ยงเกี่ยวกับประเด็นสงครามการค้า
อืม อือฮึ อือฮึ
ความเสี่ยงเกี่ยวกับเศรษฐกิจของสหรัฐยังคงเผชิญอยู่นะครับ
ครับ อือฮึ
หรือพูดง่ายๆว่าตัวเลข non farm ในวันศุกร์ตัวเลขเงินเฟ้อที่จะมีการเปิดเผยออกมาในวันพฤหัสเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เงินเฟ้อไม่ได้เพิ่มและตลาดแรงงานก็ไม่ได้ดีนะครับ
อือฮึ
การปรับลดอัตราดอกเบี้ยสองครั้งในปีนี้ก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้
อืม
ทิศทางหรือแนวโน้มตัวเลขเศรษฐกิจที่กำลังทยอยประกาศออกมา
ครับ
ก
อือ็ฮึ
ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่จะส่งผลต่อการคาดการณ์
อือฮึ
เศรษฐกิจสหรัฐ แล้วก็การคาดการณ์ในส่วนของตัวราคาทองคำในระยะถัดๆไปเหมือนกันครับ
ครับ อืม นะครับ
อืมครับอืม
อีกอีกประเด็นหนึ่งครับ คุณวรุษครับ อย่างกรณีของเรื่องของ trade war ผ่านทางเรื่องของ trade deal ต่างๆ ที่ตอนนี้กำลังไล่ปิดกันนะฮะ เอ่อ ล่าสุดก็เกาหลีใต้อะไรต่างๆ ตรงนี้เนี่ย เอ่อ พอหลังจากที่ หนึ่ง สิงหาคมเนี่ย ตาม ตาม deadline ของ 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 ของทรัมป์เนี่ยฮะ อาจจะปิดดีลหรือไม่ปิดอะไรต่างๆ ตรงนี้เนี่ย หากว่ามันเริ่มมีความชัดเจนเรื่องของ trade deal อะไรต่างๆ ตรงนี้เนี่ย เอ่อ มันมีผลไหมกับในแง่ของราคาทองคำความเคลื่อนไหวหลังจากนี้ฮะ
ครับต้องบอกว่าณตอนนี้นะครับหลายประเทศเนี่ยสามารถบรรลุดีลการค้าแล้วก็ได้อัตราภาษีในระดับที่ต่ำกว่าตลาดคาดการณ์หรือตลาดประเมินเอาไว้นะครับ
อืม อืม
ภาพความกังวลต่อภาพเศรษฐกิจถดถอยหรือเศรษฐกิจชะลอตัวในระยะสั้นเนี่ยจางหายไปนะครับ
ครับ อือฮึ
สินทรัพย์เสี่ยงหรือทิศทางตลาดหุ้นในหลายๆประเทศเนี่ยที่ได้บรรลุดีลและอัตราภาษีในระดับที่ค่อนข้างดีเนี่ยมีการขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นกันค่อนข้างมากนะครับ
อืม ครับ
ภาพดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันทองคำ
อือฮึ
ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยให้ถูกลดความน่าสนใจลงหรือราคาอ่อนตัวลงนะครับ
ครับ อือฮึ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตลาดยังคงจับตาดูครับว่าแม้ว่าจะบรรลุดีลการค้าแล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐจะมีภาพเศรษฐกิจเป็นอย่างไรนะครับเพราะหลายคนมีการมองครับว่าในระยะกลางแล้วก็ในระยะถัดๆไปเนี่ย
อือฮึ อืม ครับ อือฮึ
ภาพของการ ที่สหรัฐมีการขึ้นกำแพงภาษีกับหลายๆประเทศนะครับ
ครับ อะฮะ ครับ
อาจจะทำให้หลายประเทศเนี่ยปรับสมดุลการค้าก็พูดง่ายๆว่าเลิกที่จะค้าขายกับสหรัฐแล้วก็มาค้าขายกันเองนะครับ
อืม อืม ครับ
ภาพดังกล่าวหรือความกังวลดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนยังมองครับว่าระยะกลางระยะยาวเนี่ย
อืม อือฮึ อือฮึ
ดอลลาร์อาจจะถูกลดความน่าสนใจลงแล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งหรืออาจจะไม่ได้ดีเหมือนกับที่ทรัมป์โฆษณาเอาไว้นะครับ
อืม อือฮึ อือฮึ
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่ง
ครับ
ที่ทำให้นักลงทุนยังคงเก็บหรือสะสมทองคำ
อืม
รวมทั้งบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆเนี่ยยังคงเพิ่มทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศครับ
ครับ อืมนะฮะอันนี้ก็ดูแล้วเหมือนก็ง่ายๆคืออเมริกาเนี่ยก็เล่นของเยอะแหละตอนเนี้ยแต่ตอนนี้ต้องดูละหลังจากปล่อยของไปแล้วเนี่ยของจะเข้าตัวมากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณนั้นตกถูกไหมฮะ
อ่าใช่เลยครับเพราะว่าความขัดแย้ง
ถ้าดูจากเบื้องต้นอืมครับ ครับ
ทางด้านสงครามการค้านะครับทำให้หลายประเทศเนี่ยเริ่มมองสหรัฐจากมิตร
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ดั้งเดิมนะครับเปลี่ยนมาเป็นศัตรูแล้วครับดังนั้นเนี่ย
ครับ อืมครับ
การที่เขามองสหรัฐเป็นศัตรูเนี่ย
อือฮึ
เขาก็มีความจำเป็นจะต้องเพิ่ม
อือฮึ อืม
ทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศแล้วก็อาจจะลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐลงครับ
อืม อ๋ออันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทองคำก็อาจจะดีขึ้นได้ในอนาคตนะครับแหมวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณวรุษครับ
อืมครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับนะ ผมชอบท้ายๆเนี่ยนะที่บอกว่า trade deal เนี่ย
อืม
เล่นของไปเยอะนะ
ครับครับ
ซัดเขาไปเยอะเนี่ยอย่างก็เดี๋ยวตอนนี้ต่างต่างประเทศต่างๆที่เขาเขาเขารู้สึกว่าเอ้ยเสียเปรียบไอ้จุดที่น่าสนใจคือโอเคเรื่องของการกระจายการส่งออกที่ไม่พึ่งพิงสหรัฐสหรัฐอเมริกามันต้องทำกันอยู่แล้วแต่จุดที่น่าสนใจคือ
ครับ อืม ครับ
ไม่สะสมดอลลาร์ไงเป็นทุนสำรอง
อืม ครับ
ไปทองแทน
อ่า
อันเนี้ยทองคำจะขึ้นไง
ครับครับแต่
อ่าเหมือนกับเราสมมติว่าเอ๊ะเราดูแล้วแหมไม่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 เป็นมิตรนะ
แต่แต่ที่ผมถามมาก็คือว่ามันจะหลุดห้าหมื่นเปล่าเพราะว่าคือจุดประสงค์ผมจริงๆก็คือว่าคือฟันโฟมันเข้า
ครับ <laughs> เออเออฟันโทนเข้าใช่ป่ะ
เออ คือบาทเป็นแข็ง
เออ
อ่าและยิ่งถ้าเกิดว่าข้อตกลงยิ่งดีเนี่ยนะครับฟันโฟมันก็จะเข้ามาต่อ
เออเออ อืม แข็งอีกไง
บาทเป็นแข็งแม้ว่าแม้ว่าทองความโลกอ่ะเขาจะยืนอยู่ที่หลักสามพันสองสามพันสาม
เออ อืม อ่าแต่แต่ของเรา
นะครับ แต่พอบาทเป็นแข็งพอบาทเป็นแข็ง
อ๋อ
ทองมันก็ลงในประเทศใช่ไหมอืม
อ่าใช่เออเออก็มีโอกาสนะระยะสั้นเนี่ยห้าหมื่นอาจจะหลุดนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออใครที่จ้องจ้องไว้ก็เดี๋ยวรอดูนะ
ครับ
หลุดปุ๊บซื้อปั๊บเลย
อ่าครับผม
เออนะเนี่ยอันนี้สำหรับราคาทองคำนะครับ